วัสดีค่ะ วันนี้คุณตำรวจบ่นอยากทานไก่ทอดหาดใหญ่ แม่กับลูกๆก็พากันไปซื้อไก่กันค่ะ มาถึงก็รีบหยิบไปเลยค่ะ เอาถุงใหญ่ไปเลย เพราะพ่อบ้านของเรานะคะ ชอบกินไก่ทอดมาก ก็เลยต้องซื้อปีกไก่ไว้ติดตู้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็หยิบน้ำมันปาล์มมาด้วยอีกหนึ่งถุง มาถึงบ้านอันดับแรกก็ต้องรีบนึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่ทอดหาดใหญ่นะหืมฟินเวอร์ ก่อนจะนำไก่ไปทอดควรล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นคาว นี่นะคะ สูตรพิเศษไก่ทอดหาดใหญ่วันนี้ออนใช้แป้งทอดกรอบของนัสรินค่ะ เขาก็จะมีมาให้ครบเซตเลยนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย แค่โขลกกระเทียมหนึ่งหัวต่อไก่หนึ่งกิโล ต่อแป้งนัสรินหนึ่งถุง เติมน้ำเย็นจัดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร จากนั้นหมักทิ้งไว้ก็นำไปทอดได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะหอมเครื่องเทศจากแป้งมากเจ้านี้ confirm เลยนะคะว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ใครที่ทำอาหารไม่เป็นหรือว่าไม่มีเครื่องปรุงเยอะนะคะ ชอบความสะดวกสบายแนะนำแป้งทอดกรอบนัสรินเลยค่ะ หรือว่าจะทำขายนะคะ บอกเลยว่าอร่อยเหมือนต้นตำรับ อร่อยเหมือนมากินไก่ทอดที่หาดใหญ่แท้ๆเลยค่ะ พอน้ำมันเดือดจัดแล้วก็หย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ไก่ลงไปแล้วให้ลดไฟเบาลง ระหว่างทอดให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอไก่เริ่มเหลืองก็พลิกกลับด้านได้เลย ทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีไก่ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ถ้าอยากให้ไก่สวยๆออนแนะนำว่าให้ใส่น้ำมันจนท่วมไก่เลยนะคะ แต่ตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วนะคะ เลยใส่ไก่ไปทอดรอบเดียวเลยค่ะ ดูสิคะไก่น่าอร่อยมาก ยิ่งหอมยิ่งหิวไปกันใหญ่เลยค่ะ
ไก่ทอดร้อนๆมาแล้ว
อ่า
น่าทานไหม
อ่า
ไปทานกัน
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวมานั่งทานที่หลังบ้านกันค่ะ อร่อยจนแฟนถามว่าหมักกับอะไร
อืมอร่อยเลยหมักกับอะไรเนี่ย
ไม่ได้ปรุงเลยครับ มันเป็นผงสำเร็จรูป
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะว่าแบบสำเร็จรูปจะอร่อยได้ขนาดนี้ ทั้งรสชาติก็คือพอดี หอมถึงเครื่องเทศอีกด้วย แถมน้ำจิ้มนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อะไรมันจะ perfect ขนาดนี้ แต่ว่า
อุ้ยลืม
อืม อืม
ลืม <laughs> อย่าลืมจะอีกแล้ว
ดันลืมใส่กระเทียมเจียว
อ๋อเขาขายเป็นเซตแบบนี้เลยเหรอ
อืม
ดีจังเลย
ด้วยความที่ไก่มันหอมน่าทานมากเลยค่ะ เลยอดใจไม่ไหวเลยรีบไปหน่อย
นี่โรยหอมเจียวแล้ว เมื่อกี้ลืมค่ะ
อ่ะปิดไมค์
อดใจไม่ไหวเลยรีบกินไปหน่อยเลยลืมโรย
จริงๆทำขายได้เลยนะผม
ก็จริงนะคะ ของเขาอร่อยมากสามารถไปทำขายได้เลย ออนชอบเอาข้าวจ้ำหอมเจียวแบบนี้นะคะ อร่อย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่อาหารที่ออนชอบที่สุดก็คือไก่ทอดนี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาหมักยังไงนะคะ ถึงได้อร่อยขนาดนี้
อร่อย
อร่อย
ใครที่อยากลองทานไก่ทอดหาดใหญ่แบบต้นตำรับต้องมาลองแป้งทอดกรอบของนัสรินเลยค่ะ
กินกันเลย
รับรองได้ว่าอร่อยติดอกติดใจแน่นอน